คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่ควรทำตามนะครับ ช้าจังเลยวะ ฮะ เออ ไวกว่านี้ ไวกว่านี้ สิบแปด บาทไป อยู่ที่ว่าเราจะได้หรือเปล่า นั่นแหละประเด็นนะฮะ เออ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 โอ้โหหก ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเกิน ต่ำสุดคือห้าอ่ะ คิดดูอะ เกินไป พี่มอส อะไรของพี่วะเนี่ย พี่มอส โอ้โห เอาไปพันแปดเลยเหรอ โอ้โหใจเย็นดิพี่ นะ เออ ได้มาวันนู้นน่ะนะ แสนสองพี่จะเอาคืนหกหมื่นเลยเหรอ อย่างรวดเร็วเลยไง โอ้โหหกอีกแล้วแม่เจ้า เออทำไมจะเอาคืนหกหมื่นเลยไง ฮะ เฮ้ยใจเย็นดิ อย่าไปเอาคืนอย่างนั้นมันน่าเกลียดนะ น้องดูเยอะนะเห็นไหมเนี่ยพี่ ฮะ เออ น้องๆเขาดูกันเยอะด้วยเนี่ย ดูกันทั้งสามคนให้ตายเถอะ เออ ดูกันเยอะนะ มีพยานนะเนี่ย พี่อย่าโกงผมนะ พี่มอส พี่มอส เฮ้ย เกือบไปแล้ว เออ อ่า สิบสอง สิบสอง สิบสองพอ มันยาวว่ะ ตั้งแต่หกอ่ะ คิดดูดิ มันเกินไปป้าท่านผู้ชม เออ มันตั้งแต่หกเลยนะ ภูเขาไฟมาลูก ภูเขาไฟมา ภูเขาไฟมาขอรัวๆลูก ขอภูเขาไฟแบบรัวๆ พี่มอส เดโดเบิร์ด อ่า หมูป้า หมูป้า เออ เรียกหมูป้าอะไรนะ หมูป้าอะไร หมูป่านี่แหละ เออ โอ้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  หมูป่า หมูป่า โอ้โหกำลังมาพี่คูณไป มาสี่สอง เอาเว้ย พี่หมี มา เออโดโดต่อยังไงต่ออะ น้ำเงินโอ้ยหัวใจมาว่ะ น้ำเงินเคลียร์ต่อได้ป่ะเอ้ยของจริงว่ะ เอาว่ะ เออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ข้าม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  ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่อีกสามที เออคูณมาแล้วเสือเขี้ยวดาบด้วยเก้าสิบสอง มาแล้ว เออมา เก้าพันห้าร้อย เอาละเว้ยมาแล้วไอ้น้องแล้วบวกเพิ่มอีกโอ้โห มาแล้วเว้ยได้แล้วเว้ยไม่ต้องถึงสิบสี่ก็ได้ครับพี่มอสนะเออแมมมอส มาแล้ว เอาวะ เอาแล้วโว้ย ข้ามเลยเดี๋ยวนานนะเออ ไปโลกไป มา พี่มอสคูณเก้าสิบสี่แล้วพี่มาพี่ เออหมื่นกะหมื่นเอ็ดแล้วอะ เก้าสิบห้าเออเอาอีก เอาอีกไปเลย เก้าหกไปเก้าสิบเจ็ดมา เออร้อยไปเลยพี่ร้อยไป เออเก้าแปดไปแล้วหมาป่าบังหมดแล้วว่ะ เอ๋ยหมื่นสองมาข้าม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  ข้ามทำเวลาทำเวลาพี่ พี่มอส มาพี่จ๋า สองที่ ขอมาดูดันโอ้โหอะไรวะหน้า หมูป้าหมูป้าเอาหมูป้ามาหมูป้าโอ้โหไม่มีหมูป้าได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห เอ้ยมาเว้ย หมูป้าโอ้โหอะไรวะน่ะ จบเลยหมื่นสองเอานะ โอเคนะ เออตึงๆนะไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะมานะแตกหมื่นมาก่อนเลยฮะโอ้โห เฉียบ เออเอาว่า ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงหลามด้วยนะครับ หากทุกท่านยังอยากดูคลิปต่อสามารถดูได้ที่รายการด้านข้างได้เลยนะจ๊ะ